INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆนะครับผมเราก็จะทำการแกะกล่องกันให้ดูกันจะๆไปเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ และเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้เลยกับการรีวิว cardfight Vanguard ไทย Edition นั่นเองนะครับผมโดยวันนี้ก็เป็นพี่ชินรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยครับ สวัสดีครับ โดยสิ่งที่จะรีวิวในวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอบอกว่า พูดแล้วเสียงสั่นแน่นอนครับผมเพราะว่าเป็นกล่องใหม่ล่าสุดนะครับผมกับ วี จี ที อี บี ศูนย์ สอง แน่นอนนะครับผมนั่นก็คือ Extra Boost หมายเลขสอง เบอร์มิวดาไทแองเกิลนั่นเองครับผมอ่าเดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่า Extra Boost นั่นคืออะไร ปกติแล้วอ่าแวนการ์ดนะครับผมก็จะมีหลักๆที่น้องๆทุกคนได้เห็นมาก็คือ สอง รหัสได้แก่ ที ดี หรือ Trial Deck ซึ่งเป็น deck สำหรับผู้เริ่มเล่นนะครับผมก็จะมีการบรรจุให้ครบ ห้าสิบ ใบสำหรับนำไปเปิดเล่นได้เลย กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่เอาไว้เสริมนะครับผมเช่น Booster Deck นั่นเอง แต่ทีนี้ Extra Booster Deck นั้นจะเป็นอะไรที่พิเศษนิดหน่อยนะครับผมโดยรหัสของเขาจะเป็น อี บี ซึ่ง Extra Booster นี้แต่ละชุดก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับผมเราเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้ อย่างเช่น อี บี ศูนย์ หนึ่ง ที่ได้เคยรีวิวไปนะครับผมก็จะเป็นการ์ดต่างๆที่มาจากใน comic หรือก็คือในหนังสือการ์ตูนนั่นเองนะครับผมก็จะที่ไม่ปรากฏในในการ์ตูนทีวีเอามาทำเป็นการ์ดให้ทุกคนได้เก็บสะสมกัน แล้วทีนี้ อี บี ศูนย์ สอง หรือเซต Bermuda Triangle ที่อาเซนโดนะครับผมเอมิหรือก็คือน้องสาวของพระเอกไอจิเราเนี่ยเป็นคนใช้ในซีซั่นหนึ่งนั่นเอง ซึ่งก็คงต้องขอบอกว่าไม่ค่อยจะมีบทบาทมากนะครับผม แต่ด้วยความโมเอะด้วยความสิทธิพิเศษหรืออะไรก็ไม่รู้การ์ดของชุดนี้นั้นมีจำนวนมากๆ มีเรียกได้ว่าออกมาเก็บรวดเดียวให้หมดเลย สามสิบห้า ใบในกล่องเดียวครับผม ปกติแล้วอย่างเช่นน้องๆเล่น royalpaladin ก็จะรู้ว่าอ่าสมมุติเปิด E เปิดอ่า Booster Deck หมายเลขหนึ่ง บี ที ศูนย์ หนึ่ง ก็มีจำนวนหนึ่ง ศูนย์ สอง ก็มีจำนวนหนึ่งค่อยๆเก็บสะสมมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Bermuda Triangle ใน อี บี ศูนย์ สอง ตูมเดียว สามสิบห้า ใบ สามสิบห้า แบบจัด deck กันแบบเหนื่อยมากๆ แน่นอนนะครับผม ก็คงจะต้องขอบอกว่าชุดนี้นั้นมีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชุด อี บี ศูนย์ สอง ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมได้ตามร้านค้าชั้นนำนะครับผมละแวกใกล้เคียงบ้านของท่านหรือถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามในทาง Facebook ของพี่ชินนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับผมเราก็ยินดีให้บริการจ้าโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับผมว่าทั้งสามสิบห้าใบนี้มีอะไรบ้างแต่แน่นอนครับผมว่าก่อนจะแกะก็ต้องแพะนะครับผมแล้วก็ต้องแทะด้วยไม่ใช่ก็ต้องมาดูกันดีกว่าว่ารอบๆกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเลยหน้ากล่องก็จะปรากฏไปด้วยอ่ะมีพรีเซนเตอร์แน่นอนนะครับผมปกติแล้วเนี่ยอาแวนการ์ดเนี่ยถ้าเกิดเป็นชุดทั่วๆไปพรีเซนเตอร์ก็มาจะเป็นผู้เล่นใช่ไหมครับอย่างเช่นเป็นเซโนไอจิบ้างเป็นโทชิกิไคบ้างนะครับผมหรือเป็นท่านเลนบ้างก็ดีนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละชุดแต่ถ้าเกิดเป็น Extra Boost นั้นเนี่ยตัวหน้ากล่องก็จะเป็นรูปตัวแวนการ์ดทั้งหมดเลยจะไม่มีหน้าตาผู้ใช้ออกมานะครับผมก็จะมีเห็นไหมครับแต่ละตัวก็จะเป็น unit ที่มีอยู่ในกล่องนี้แน่นอนโดยตัวหน้ากล่องก็จะเป็นนั่นนะครับผมว่าปิซิฟิก้าจากของเรานั่นเองเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยแกะดูกัน ด้านข้างนะครับผมก็แน่นอนว่าก็จะเป็นเบอร์มิวด้าไทแองเกิลแน่นอนเพราะว่าชุดนี้มีแต่เบอร์มิวด้าไทแองเกิลจะเป็นเบอร์มิวด้าไทแองเกิลทั้งชุดเลยนะครับผม ด้านหลังก็เช่นเคยครับผมว่า cardfight แวนการ์ดคืออะไรลักษณะต่างๆนะครับผม โอเค ส่วนด้านล่างนะครับผมก็เช่นเคยก็จะมีรายละเอียดว่ารายชื่อการในชุด วี จี ที อี บี ศูนย์ สอง นะครับผมมีอะไรบ้างทั้งหมดสามสิบห้าแบบนะครับผมบรรจุแบบละหนึ่งใบแน่นอนนะครับดังนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นเบอร์มิวด้าไทแองเกิลก็ควรจะต้องจัดสี่กล่องนั่นเองนะครับผมสามารถจัดเป็น deck เบอร์มิวด้านั่นเองส่วนจะจัดแบบไหนสไตล์ไหนนั้นก็คือแล้วแต่น้องๆเลยเพราะว่าขอบอกจริงๆครับสามสิบห้าแบบเนี่ยแนวทางการจัด deck นั้นเยอะมากๆจัด deck ได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายแนวการเล่นแน่นอนครับผมหลายๆคนอาจจะเถียงว่าเอ๊ะพี่ชินไม่เห็นต้องซื้อสี่กล่องเลยซื้อสามกล่องก็เล่นได้ละมั้งหรือไม่ก็ซื้อสองกล่องก็เล่นได้ละมั้งเพราะว่าหนึ่งกล่องมีสามสิบห้าแบบซื้อสองกล่องก็เจ็ดสิบแล้วไง deck หนึ่งมีแค่ห้าสิบใบก็พอแล้วทำมาทำได้นะครับผมเพียงแต่ว่า trigger อย่างเช่น heal trigger หรือ Perfect Guard นี่ก็จะไม่ครบไงครับถ้าเกิดเล่นโดยการใช้ heal trigger แค่หนึ่งหรือสองใบแล้วก็โอกาสชนะอาจจะน้อยลงก็ได้นะครับผมแต่แล้วแต่ชอบแล้วกันแต่ถ้าเกิดยังไงพี่ชินแนะนำจัดไปสี่ดีกว่านะครับผมเพราะว่าบางทีบางตัวเราต้องใช้สี่ใบจริงๆงั้น เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมพี่ชินแกะไว้เรียบร้อยแล้วข้างในนี้ก็จะมีการ์ดแน่นอนครับผมทั้งหมดสามสิบห้าใบนะครับคู่มือวิธีการเล่นแล้วก็สนามแข่งขันนั่นเอง งั้นเดี๋ยวพี่ชินจะมาให้น้องๆทุกคนนะครับผมรู้เลยว่าข้างในกล่องนี้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับผมวันนี้จะมาวิเคราะห์จะมาดูกันเลยว่ามี unit อะไรบ้างมาเริ่มที่เกรดศูนย์กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างอ่าโอเคก็ต้องมี trigger ต่างๆแล้วก็ตัวเริ่มแน่นอนจริงไหมครับผมมามาดูเรื่องของอ่าตัวเริ่มกันก่อนดีกว่า ตัวเริ่มมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีอ่านี่เลยครับผมกับน้องใหม่เบอร์มิวด้านะครับผมอ่าเวดเดลนั่นเองซึ่งก็จะเป็นตัวเริ่มแบบที่หนึ่งของเบอร์มิวด้านั่นเองนะครับผมส่วนความสามารถเนี่ยไว้ว่ากันคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ ตัวที่สองครับผมก็จะเป็นตัวเริ่มเหมือนกันเอ๊ะทำไมมีตัวเริ่มสองตัวอย่างที่บอกครับผมว่ามันจัดได้หลายสายมากๆ ตัวที่สองครับผมกับน้องใหม่เบอร์มิวด้าไทแองเกิลรีเวียนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นของเซตรีเวียนั่นเองอ่าส่วนเวดเดลนี่คือได้ได้แต่แล้วแต่สายเลย ตัวเริ่มอีกแบบหนึ่งครับผมก็จะเป็นน้องใหม่เบอร์มิวด้าไทแองเกิลชิซุคุนั่นเอง รู้สึกว่า จะมีตัวเริ่มให้สามแบบ ก็จะจัด deck ได้หลากหลายแบบนั่นเองครับผมแต่ละตัวก็จะมีลูกเล่นความสามารถต่างกันไปนั่นเอง ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นได้เลยจ้า แล้วก็จะมีเกรดศูนย์อีกตัวหนึ่งครับผมซึ่งจะใช้เป็นตัวเริ่มหรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ นั่นก็คือน้องใหม่เบอร์มิวด้าไทแองเกิลคาราเวลนั่นเอง ซึ่งคาราเวลนั้นเคยมีการออกมาแล้วนะครับผมในชุดก่อนหน้านี้ แต่ไม่ต้องห่วงครับผมถ้าเกิดชุดก่อนหน้านี้ใครไม่มี ก็มีในกล่องนี้เช่นเคยครับผมเขาจะ reprint ซ้ำมาให้ได้ใช้กันนั่นเอง เกรดศูนย์ที่ไม่ใช่ trigger นะครับผมก็จะมีทั้งหมด สี่ แบบ สี่ ใบด้วยกันนั่นเองจ้า งั้นเรามาดู trigger กันบ้างดีกว่านะครับผมขอบอกว่าเยอะมากๆแน่นอน เพราะว่ามีให้มาทุกแบบเลยนะครับผมว่าอยากจะชอบแบบไหน อ่ะ ก็จะมีแบบแรกนะครับผมกับ Stand Trigger สาวงามนิทรามูสนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็น Stand Trigger นั่นเองอ่าน่ารักจริงๆครับผมเธอเพิ่งตื่นนอนหรือเปล่าเนี่ย มาดู trigger ไปถัดมาครับผมกับนี่เลย Draw Trigger ครับผม Cooking Class Free นั่นเองนะครับผมเธอกำลังทำอาหารทำขนมนั่นเองครับผมเป็น Draw Trigger และ Critical Trigger ครับผมกับ คอสอ่า Comic Call นะครับผมเลนนี่นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตัวที่แนวน่ารักนั่นเองนะครับผมก็คำพูดของเธอก็จะน่ารักด้วยทำไมถึงมีอ่าต้องบอกว่ากะละมังนะครับผมอยู่บนหล่นใส่หัวได้นะครับ นี่ก็จะมี Stand Draw แล้วก็ cri แน่นอนครับผมว่ายังมีอีกนะครับผมสำหรับ trigger ยังไม่จบแค่นี้แน่นอน ก็จะมีใบแรกนะครับผมกับ Stand Trigger นะครับผม Drive Cortez Let's Check นั่นเองนะครับผมเป็น Stand Trigger อีกแล้วมีเอฟเฟกด้วยนะ ใบที่สองนะครับผมก็จะเป็น Heal Trigger Drive Cortez Falls นั่นเองนะครับผม ใบถัดมาครับผมก็จะเป็น Critical Trigger Drive Cortez Supplus นั่นเองนะครับผม และใบสุดท้ายก็คือ Drive Cortez Bubbling นั่นเองครับผม ถ้าเกิดสังเกตดีๆ แล้วก็ สี่ ใบนี้ต่อกันเป็นรูปภาพอย่างสวยงามแน่นอนครับผม เพราะว่าเขาจะเป็นเซต Drive Cortez หรือก็คือนักร้องทั้ง สี่ คนนั่นเองครับผม ซึ่งแน่นอนว่ากำลังขึ้นคอนเสิร์ตกัน จริงๆนะครับผมเขาบอกว่า trigger ให้มาถึงอย่างละ สอง ชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Critical ก็ สอง ชนิดนะครับผม Draw ก็ สอง ชนิด Stand ก็ สอง ชนิดนั่นเอง ดังนั้นหมายความว่านะครับผมสามารถจัด trigger ได้หลากหลายรูปแบบมาก อาจจะเป็น Stand สี่ cri แปดอ่า heal สี่ก็ได้ เป็น Draw สี่ยังไงก็ได้จัดได้ตามใจชอบเลยครับผม ดังนั้นเขาบอกว่าชุดนี้คุ้มจริงๆ เพราะน้องๆสามารถปรับ trigger ได้หลากหลายรูปแบบมากๆ นี่เป็นเพียงแค่เกรดศูนย์เท่านั้นนะครับผมเกรดหนึ่ง สอง สามยังมีอีกเยอะแน่นอน เรามานับจำนวนกันดีกว่าครับผมว่าเกรดศูนย์มีกี่ใบ trigger มีทั้งหมด เจ็ด ใบนะครับผมและก็ตัวเริ่มอีก สี่ ใบเจ็ดบวกสี่เป็น สิบเอ็ด นะครับผมดังนั้นเกรดศูนย์ให้มาถึง สิบเอ็ด ใบเลยทีเดียวเยอะมากๆเลยนะครับผมกับเบอร์มิวด้าไทแองเกิลในชุดนี้นั่นเอง แถมแต่ละตัวนะครับผมก็บอกว่าเป็นน้องเงือกสุดน่ารักทุกตัว ทุกคนแน่นอนครับผมใครอยากจะเล่นการ์ดที่น่ารักน่ารักแล้วก็ชุดนี้พี่ชินแนะนำเลยครับผมดีไซน์ลูกเล่นน่ารักจริงๆมาดูเกรดหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างอ่ามาดูทีละตัวเลยเกรดหนึ่งครับผมก็จะมี Pearl Sister นะครับผม Pearl แน่นอนว่าต้องเล่นคู่กับเดี๋ยวจะมีเล่นคู่กับเกรดสองก็คือ Pearl นั่นเองครับผมอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมปริซึมแห่งน้ำที่ส่องประกายมิวโทอา เจ็ดพัน เหมือนกันครับผม Mermaid Idol เฟลลูก้าก็พลัง เจ็ดพัน ครับผมโอ้โหพลัง เจ็ดพัน เยอะมาก Mermaid Idol รีเวียหรือจะเป็นรีเวียร่างเกรดหนึ่งนั่นเองครับผมซึ่งเมื่อกี้มีรีเวียร่างเกรดศูนย์ไปแล้วก็จะเป็นเซตนั่นเองครับผม มาดู unit ตัวถัดมาไม่ดีกว่ากับ Mermaid Idol เซตหน้าครับผมซึ่งจะเป็นเกรดหนึ่งพลังมาตรฐานพลังโจมตี แปดพัน นั่นเอง เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมก็จะเป็น Navi Dolphin อามูนั่นเองซึ่งมีความสามารถในการทิ้งหนึ่งจวนหนึ่งนะจ๊ะถ้าตีฮิตนะครับผมต่อมาก็จะเป็น Blaster Idol ซึ่งเคยมีการอ่า พิมพ์ออกมาแล้วนะครับผมในชุดแรกๆนั่นเองนี่ก็จะเป็นการ reprint ออกมา และตัวถัดมาก็จะเป็นเทอร์คอยบลูทีเรเนียนั่นเองครับผมกับความสามารถที่น่ากลัวมากๆที่คอยดีดการ์ดขึ้นมือนั่นเอง และตัวสุดท้ายก็คือ Mermaid Idol Ellie หรือคือ Perfect Guard นั่นเองครับผมซึ่งเขาบอกว่าเกรดหนึ่งนั้นก็ไม่น้อยหน้าเลยมีให้ถึงเก้าใบด้วยกันครับผมซึ่งสามารถจัด deck ได้ตามใจชอบเลยนั่นเองครับผมต้องขอบอกครับว่าเบอร์มิวด้าไทรแองเกิลนั้นเนี่ยรูปแบบในการเล่นแหละก็คือเน้นการดีด rear guard ขึ้นมือนั่นเองครับผมแต่เป็น rear guard แล้วนะครับไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามแต่นั่นนะครับผมว่าการเอาขึ้นมือแล้วก็เกิดผลประโยชน์แน่นอนซึ่งเดี๋ยวเราจะไปว่ากันเรื่องของ combo ในคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้เราจะให้ดูกันก่อนว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างเพื่อประกอบว่าจะตัดสินใจซื้อดีหรือไม่แต่แค่มาถึงเกรดหนึ่งแต่ละตัวก็ น่ารักกันขนาดนี้แล้วเกรดสองเกรดสามน่าจะน่ารักขนาดไหนก็คงจะต้องขอให้ติดตามชมให้ดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไม่ได้นะครับผมเวลายังเหลือตั้งเยอะแยะพี่ชินรีบรีวิวเกรดสองต่อเลยดีกว่าครับผมพี่ชินอู้จะรีบไปไหนนะครับมาดูเกรดสองกันต่อดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เกรดสองใบแรกเลยนั่นก็คือ Pearl Sister Pearl ล่านั่นเองครับผมซึ่งเป็นตัวที่มาเล่นคู่กับ Pearl เล่นั่นเองครับผมถ้าเกิดสังเกตดีๆก็จะเป็นลีเจียนนั่นเองนะครับผมทำให้พลังโจมตีสูงถึง สองหมื่น พี่ชินมัวละนั่นมันภาคสี่รอภาคสี่ก่อนค่อยพูดถึงนะครับผมลีเจียนที่พี่ชินพูดถึงนั้นเป็นเอฟเฟกต์ที่มีในภาคสี่นะครับซึ่งจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เอาภาพมาต่อกันนั่นเองก็จะได้อ่าเรียกได้ว่าเป็น unit ใหม่นะครับผมซึ่งอันนี้เอาไว้ขึ้นภาคสี่ค่อยมาว่ากันนะครับตอนนี้ของแวนการ์ดไทยเพิ่งจะ ภาคหนึ่งเท่านั้นเองไม่ต้องห่วงครับผมของแวนการ์ดไทยนั้นออกเร็วอยู่แล้วแป๊บเดียวก็ทันครับนี่ก็จะเป็นเกรดสองใบแรกเลยก็คือน้องหนูเพอร์ล่านั่นเองนะครับผม มาดูเกรดสองใบถัดมานั่นดีกว่าก็คือ Super Idol รีเวียนั่นเองครับผมซึ่งจะเป็นรีเวียร่างเกรดสองนั่นเองโอ้โหน่ารักจริงๆครับเธอค่อยเก่งขึ้นเรื่อยๆครับผม มาดูเกรดสองใบถัดมาดีกว่ากับ Mermaid Idol Flus นั่นเองนะครับผมพลัง แปดพัน แต่เธอเล่นถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ได้น่ากลัวจริง เกรดสองตัวถัดมาครับผมกับ Intelli Idol Melvin นะครับผมกับน้องสาวแว่นนั่นเองโอ้โหมีสาวแว่นด้วยนะครับใครชื่นชอบสาวแว่นแล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะครับผม unit ตัวถัดมาครับผมสโนไวท์แห่งแนวประการังแคลนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น unit ที่ช่วยเร่งพลังให้แฝงให้พวกเราเองได้เหมือนกับ Blaster Idol นั่นเอง unit ตัวถัดมาก็จะเป็นนักล็อกอัญมณีแห่งท้องทะเลอิซุมินะครับผมซึ่งก็จะเป็นความสามารถในการ S Special Intercept ด้วยโอ้โหบอกจริงครับมีทุกเอฟเฟกต์ครบทุกอย่างแน่นอน เกรดสองตัวถัดมาก็จะเป็น Girl Rock Leo นะครับผมซึ่งมีความสามารถในการเมื่อถูกดีดขึ้นมือเราจะได้จั่วแน่นอนครับผมแถมชาร์จด้วยนะจ๊ะเกรดสองสุดท้ายก็จะเป็น Top Idol o c o นะครับผมซึ่งเคยมีการปริ้นมาก่อนแล้วเคยมีการพิมพ์มาก่อนแล้วนั่นเองคราวนี้คราวนี้ก็จะเป็นการ reprint อีกรอบหนึ่งนั่นเองครับผมเกรดสองก็มีให้ถึงแปดตัวโอ้พระเจ้าใครจะจัด deck กันแบบไหนยังไงก็ผมสามารถจัดกันได้ตามสบายเลยเพราะว่าเขาบอกจริงครับว่าน่ารักทุกคนจริงๆพี่ชินอยากจะจัดแบบว่าใส่ทุกใบเลยนะครับผมแต่เพียงแต่ว่ามันบางทีมันมันไม่เข้ากันนะก็เลยเป็นไปไม่ได้นะครับผมแถมให้การเล่นนั้นลำบากขึ้นไปด้วยแต่เขาบอกจริงครับว่าเวลาเล่น clan นี้ครับจัด deck ทีไรรักพี่เสียดายน้องทุกทีนะครับผมหรือจะรักเพื่อนเสียดายเพื่อนนะครับผมเราจะควบหมดเลยก็กระไรอยู่นะครับผมเพราะว่าเราเป็นคนดีครับเราต้องรักเดียวใจเดียวนะครับผมดังนั้นใครชอบใครหลง unit ไหนยังไงนะครับผมก็สามารถจัดมาเล่นได้เลยตามใจชอบนั่นเองจ้าขอขยับกล้องนิดนึงนะครับผมพอดีไม่ตรง มาดูเกรดสามกันมากดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างเกรดสามใบแรกครับผมกับนี่เลยเบอร์มิวดาปรินเซสเลนาซึ่งมีความสามารถคล้ายๆกับตัวหน้ากล่องของ ที ดี ศูนย์ สี่ เลยนะครับผมต้องขอบอกว่าต้องไปเช็คกันดูว่าความสามารถมันคล้ายยังไงในคลิปต่อๆไปนั่นเองจ้า เกรดสามตัวถัดมาครับผมกับนี่เลย Velvet Voice Rendia ซึ่งเป็น unit หนึ่งครับผมที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงมากเพราะความสามารถของเธอนั้นออกมาแนวๆคล้ายๆกับโนวาเลยก็ว่าได้ครับผมช่วยให้เราสามารถตีได้หลายครั้งขึ้นนั่นเองแถมยกขึ้นมือด้วย น่ากลัวอีกตัวหนึ่งแน่นอนครับผม unit ตัวถัดมาครับผมก็จะเป็น Top Idol Forest นะครับผมซึ่งมีความสามารถที่โดดเด่นเหมือนกันในการช่วยดีดพวกเราขึ้นมือนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามีการปริ้นมาแล้วหนึ่งรอบนี่ก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งของเธอนั่นเองครับผมโอ้โหเดี่ยวโด่งดังจริงๆ เกรดสามตัวถัดมาครับผมก็จะเป็นเกรดสามที่เรียกได้ว่านิยมกันมากๆอีกสายหนึ่งก็คือเซต Top Idol Revia นั่นเองนี่ก็จะเป็นรีเวียร่างเกรดสามนะครับผมซึ่งความสามารถก็สามารถช่วยแจกพลังให้ผู้พวกเราได้ถึง ห้าพันสามใบเลยทีเดียวก็คล้ายๆกับ Soul Saver Dragon นั่นเองครับผมต้องบอกว่ามีลักษณะเด่นของหลากหลาย clan ปรับปนกันไปนะครับผมแต่ว่าเก่งทุก unit แน่นอน เกรดสามตัวถัดมาครับผมก็จะเป็นเกรดสามที่สามารถเร่งพลังถึง สองหมื่น ถึง สองหมื่นหนึ่ง ได้นั่นก็คือ Super Idol Serum นั่นเองนะครับผมซึ่งสามารถเร่งพลังตัวเองได้โหดจริงๆ เกรดสามตัวถัดมาครับผมก็จะเป็นเกรดสามที่รองรับการถูกดีดขึ้นมือก็คือ Rainbow Light Carine นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นอีก unit หนึ่งที่สำคัญมากๆและเกรดสามใบสุดท้ายครับผมเป็นใครไม่ได้เลยกับนี่เลยครับ Top Idol Pacifica นั่นเองครับผมซึ่งเป็นสายที่มีคนได้รับความนิยมเล่นค่อนข้างจะสูงมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าความสามารถของเธอนั้นค่อนข้างจะใช้งานง่ายแถมช่วยชาร์จเรื่อยๆครับผมทำให้ rear guard ของเรามี Soul Blast ไว้ใช้ตลอดเวลาเพราะว่า deck นี้นั้นค่อนข้างจะเน้นการ Soul Blast และ Counter Blast ค่อนข้างเยอะนะครับผม โดยรวมนะครับผมก็จะมีเกรดสามให้อีกทั้งหมดเจ็ดใบนั่นเอง โดยรวมนะครับผมทุกเกรดก็จะได้ทั้งหมด สามสิบห้า ใบพอดีเป๊ะนะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าน่ารักทุกตัวแน่นอนนะครับผมทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เขาทั้งหมดนี้คอนเซปต์ก็จะเป็นแนวเงือกนะครับผมเดี๋ยวเน้นย้ำกันอีกทีนึงดีกว่านะครับผมว่า clan นี้เป็นแนวไหนนะครับผม clan เบอร์มิวด้าไทรแองเกิลนะครับผมก็จะเป็น clan ที่เน้นคอนเซ็ปต์ของผมเกี่ยวกับน้องเงือกต่างๆนะครับผมซึ่งอยากจะเป็นไอดอลอยากจะเป็นนักร้องนะครับผมซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในญี่ปุ่นนะครับผมสำหรับอ่าพวกแนวไอดอลวัยรุ่นสาวนะครับผมก็คล้ายๆกับแนววงอาเกิร์ลกรุ๊ปต่างๆอย่างเช่น เอ เค บี ต่างๆนะครับผมหรือจะอะไรก็ได้ที่เป็น สี่สิบแปด สี่สิบแปดซะส่วนใหญ่นะครับผมพอดีพี่ชินความรู้ไม่ค่อยเยอะนะครับพี่ชินแก่แล้วนะครับผมค่อนข้างจะ ดูพวกนี้ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราจะกินเด็กนะครับโอ้ยไม่เกี่ยวอะไรวะ งั้นมาดูกันดีกว่าครับผมว่าหลักๆแล้ว clan เบอร์มิวด้าไทรแองเกิลนั้นก็จะเป็นคอนเซ็ปต์เกี่ยวกับน้องเงือกทั้งหลายแหล่นั่นเองนะครับผมซึ่ง combo หลักๆนั้นก็จะเน้นการดีด rear guard ขึ้นมือซึ่งการดีด rear guard ขึ้นมือนั้นก็จะช่วยในหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่น ช่วยในการเปลี่ยนเกมบุกใหม่นะครับผมหรือจะช่วยในการให้เกิดเอฟเฟกต์เพื่อเร่งจั่วนั่นเองครับผมแต่หลักๆก็คือจากการดีดขึ้นและจั่วนั่นเองนอกจากนี้การดีดการ์ดขึ้นมือนั้นทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบในการบุกได้ตลอดเวลาครับฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะลองรับมือเราไม่ทันนั่นเองหรือ unit บางตัวก็มีความสามารถในการลงมาและใช้เอฟเฟกต์เรื่อยๆดังนั้นก็ต้องดีดขึ้นมือเพื่อให้ลงมาได้เรื่อยๆใน turn นั้นนั่นเอง สำหรับ promo ในชุดนี้นะครับผมก็จะเป็น แน่นอนครับผมว่าซื้อ อี บี ศูนย์ สอง มา เป็น clan เบอร์มิวด้าไทรแองเกิล promo ก็ต้องแถมเป็นคางเงโร่ครับผมจะได้โหดๆหน่อยเอ้ยไม่ใช่ promo ในชุดนี้ก็จะเป็น clan เบอร์มิวด้าไทรแองเกิลเช่นเดียวกันนะครับผมส่วนเรื่องรีวิวนั้นก็ก็คงจะต้องขอให้น้องๆไปแลกกันก่อนนะครับผมเพราะว่าพี่ชินนั้นยังไม่ได้ส่งแลกเลยพี่ชินเลยยังเอามารีวิวให้น้องๆกันไม่ได้นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ สำหรับในวันนี้นะครับผมกับการรีวิว unit ต่างๆใน clan เบอร์มิวด้าไทรแองเกิลสุดน่ารักของเรานะครับผมก็คงจะต้องขอจากนะแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าก็ยังอยู่กับเบอร์มิวด้าไทรแองเกิลต่อแน่นอนนะครับผมแต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นก็คงต้องขอให้อดใจกันให้ดีนะครับผมเพราะว่าการค่อนข้างจะเยอะมากๆและแน่นอนครับผมว่าพี่ชินก็ชอบ clan นี้มากๆก็กะว่าจะทำ clan เบอร์มิวด้าไทรแองเกิลเป็นคลิปไปประมาณสักยี่สิบคลิปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าจะได้รู้จักกันไปนานๆนะจ๊ะโอ้ยไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวต้องเผื่อที่ให้ clan อื่นบ้างนะครับชุดอื่นบ้างนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผมก็ขอเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งว่ามีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมในร้านค้าชั้นนำและแวะใกล้เคียงบ้านของท่าน สามารถหาซื้อหาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมถ้าเกิดใครรักชอบเบอร์มิวด้าไทรแองเกิลแต่ถ้าเกิดหาซื้อไม่ได้จริงๆนะครับผมก็สามารถติดต่อนะครับผมในทาง Facebook ของ Facebook ของพี่ชินเลยทางกล่องข้อความนั่นเองจ้าก็จะมีทีมงานนะครับผมคอยดูแลเรื่องของการซื้อขายนั่นเองครับสำหรับวันนี้พี่ชินกับกลุ่ม clan เบอร์มิวด้าไทรแองเกิลของเราก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย